แล้วก็ขอขอบคุณ หม้อเฮาอายขึ้นแล้วเฮาก็จะใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือเพื่อดับคาว สวัสดีแปดสิบท่านค่ะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจให้สาวอึ่งกับบ่าวเล็กด้วยค่ะ ไผเลื่อนมาเจอตอนนี้อยู่กับช่องบ่าวเล็กพาแซบของเฮาเด้อค่ะ ถ้ามีใจก็กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้สาวอึ่งในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจ อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณพวงมาลัยสวยๆ จากชนพัฒน์คือคือว่าน้องนัทนะคะ เอฟ ซี ตัวยงของบ่าวเล็กกับสาวอื่นขอบคุณค่ะ ขอบคุณพวงมาลัยสวยๆค่ะ ที่มาของข้อสาวอึ่งมื้อนี้ขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง น้องชายสุดหล่อ น้องนัดของเรา ขอบคุณค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวเล็กพาแซ่บไปแน่เด้อจ้า ขอบคุณขอบคุณ พวงมาลัยสวยๆจากเสียนัดของเราสายเปย์ อวยไปแล้วก็อวยมา เขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ร้อยท่านก็ขอหนึ่งร้อยแชร์ โอ้ร้อยไลค์ร้อยไลค์ร้อยแชร์ร้อยผู้ติดตามร้อยผู้ subscribe บ่คันนอนอยู่บ่คันนอนอยู่ ยังยังยังไม่นอน ดำแห้งบ่
โอ้เนี่ย มันไปกรีดมาบ่
ฮะโอ้กับป้ายต้วยคือเจมิ่งนั่นแหล้วเจอึงเนาะต้วยต้วย เอิดบ่ข้องข่อย มื้อนี้ไผยังบ่ทันได้กับข้าวกลับมาเด้อจ้า แวะมาบ้านบ่าวเล็กพาแซ่บของเฮาได้ มื้อนี้ได้เป็นเมนู ต้มจืด ถ่านเจ้ามันอันนี้เด้
ไม่เคยเลย
อืม มันบ่ลวงลงปกติหม้อมันอันนี้บางกว่ากระทะเดะ
อ๋อ ทาง
เติมถ่านอีก ถ่านพี่ กดไลค์รัวๆในเด้อจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเล็กของเฮาไว้ในเด้อค่ะ ช่องบ่าวเล็กพาแซ่บ จะได้พบพ้อกับเมนูแซ่บๆมื้อนี้เป็นต้มจืดกระดูกหมู ใส่หลายอย่างนะคะ สะอือเอาแครอทมาฝาก อยากให้ทุกคนได้กิน แครอทมีมิตามี แครอทมีมิตามิน
แต่ยังต้องยังหลายค่อยยังต่าง